วัสดีครับมาพบกับเซลบอลอีกแล้วนะวันนี้ผมอยู่ สะพานใหม่ บางเขนเทพรักษ์นะวันนี้ผมเอาวีโก้ที่ทุกคนรอคอยมานำเสนอครับอันนี้เป็นวีโก้ตัวสูงนะเป็นพรีรันเนอร์ปี สองพันสิบสอง ครับอันนี้เป็นตัว สองจุดห้า อี นะเป็นตัวท็อปเป็นตัว วี เอ็น Turbo นะหนึ่งร้อยสี่สิบสี่แรงจะเป็นตัวนี้นะ ตัวสูงแท้นะครับสูงแท้จากศูนย์เลยโป่งแท้ สีพิเศษครับจะออกดำๆกลมๆหน่อยนะ ไฟหน้าใสๆครับอินเตอร์บนนะถ้าเป็น วี เอ็น จะเป็นอินเตอร์บน กระจังหน้าสวยๆครับ นี่ตัดบุงตัดหมอกมีครบนะ เหลี่ยมสันมีครบ ช่องแสงช่องไฟมีครบครับโป่งแท้นะ ล้อใหม่ยางเบิกใหม่ครับนี่บันไดข้างใหม่ฮะ วี เอ็น Turbo ให้ดูรอบคันก่อนจะออกสีกลมๆหน่อยนะฮะสีนี้หายาก ไม่ได้ทำสีนะเป็นสีนี้อยู่แล้ว ออกดำกลมครับสีหายากสวยด้วยเวลาออกแดดจะออก น้ำเงินน้ำเงินหน่อย อันนี้ให้ดู ให้ดูเพลาก่อนครับคัสซีไม่เคยเว้านะเป็นตัวสูงพรีรันเนอร์ นี่ ไฟท้ายแดงๆครับ ไฟท้ายน้ำไม่เข้าไม่แตกลายงานนะแม็กไลเนอร์สวยๆไม่เจาะไม่อะไรเลยนะครับดำๆนี่วีโก้แชมป์ไฮลัก วี เอ็น นี่ตัว สองจุดห้า อี นะเป็นตัวท็อปนะ ให้ดูช่วงล่างด้วย เดิมจริงๆนะแหนบเดิม แหนบเดิมท่อเดิมแชสซีเดิมแคทเดิมครับเพลาอยู่ครบนะไม่ได้แต่งไม่ได้เพลาลอยอะไรเลยนะครับ นี่อันนี้ล้ออะไรนะอยู่ครบ บางโคนอยู่ครบ รถเดิมใครอยากได้รถเดิมนี่ผมแนะนำคันนี้เลยอ่ะเดี๋ยวไปดูภายในดีกว่าภายในคันนี้จะพิเศษหน่อย ภายในคันนี้ จะเป็นภายในครีมนะ เครื่องเสียงจัดเต็มบอกเลยเครื่องเสียงก็ประมาณ สามหมื่นกว่าแล้วเครื่องเสียงเดี๋ยวไปดู เลขไมล์ก่อน เลขไมล์แสนสี่นะ เลขไมล์แสนสี่ เลขไมล์แสนสี่แล้วก็กระจกไฟฟ้ารอบคันนะครับลำโพงดอกใหญ่นะ เป็นเกียร์แมนนวลนะครับนี่เกียร์แมนนวล แสงแสงจะมืดหน่อยนะพี่ตอนนี้มัน เหมือนฝนจะตก จอกลางอยู่ครบครับ แอม นี่ครบครับสวงสวิตอะไรผมทำให้เรียบร้อยแล้วนะ คอนโซลสวยครับ คู่มือมีครบนะ อันนี้สำเนาครับรถแค่ รถลำดับสี่นะ ลำดับสี่ผู้ใช้สองครับแล้วก็ธนาคารสองครับเท่ากับรถสองมือ มาดู ไฮไลท์กันดีกว่า ไปดู ชุดลำโพงอันนี้เป็นเทรนเนอร์เปิดแคปได้นะครับ นี่โอ้โห สวย ดอกตีใหม่นะครับเป็นอะคริลิกนะ นั่งได้ไม่ตรงไม่แตกนะครับ องแอมเบส มีครบครับลำโพงดอกใหญ่นะ มีคงมีแสง เรนเนอร์ นี่เป็นแคบสูงเดี๋ยวสตาร์ทให้ฟัง ผมลองหาเปิดลำโพงก่อนนะอันนี้เปิดไฟครับ โอ้ยเนี่ยใครอยากได้รถเครื่องเสียงอ่ะอันนี้เฟี้ยวเพราะว่าเครื่องเสียงเนี้ยผม ทำมาหลายหมื่นอยู่ power องแอมพร้อมใช้เลย ปิดก่อนเดี๋ยวไปดู ห้องเครื่องดีกว่า ว่าห้องเครื่องเดิมขนาดไหนตัว วี เอ็น Turbo โอ้ยเปิดไม่เจอเดี๋ยวสักครู่นะพี่ นี่อินเตอร์บน หนึ่งร้อยสี่สิบสี่แรง วี เอ็น นะ วี เอ็น จะเป็นหนึ่งร้อยสี่สิบสี่แรงม้านะครับ ข้างสวยๆครับคานหน้าเดิมๆ ไม่เคยเปลี่ยนเทอร์โบไม่เคยทำเลยนะเครื่องเดิมทั้งนั้น อินเตอร์เดิมอยู่ครบครับ แบตเบิกใหม่นะ หลุมอยู่ครบครับ นี่ คานหน้าสวยๆไฟหน้าสวยๆราคา มาฟังราคาดีกว่า ราคาคันนี้ผมเปิดเพียง สามแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทครับ ดาวสามหมื่นจบจบออกรถ หกพันห้าร้อย บาทครับ รถอยู่วัชรพลกรุงเทพนะสนใจติดต่อได้เลยครับ ศูนย์ แปด สี่ สี่ หก สี่ หนึ่ง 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 ห้า ครับหรือว่าจะเป็น Facebook อี ยู คา บอกว่ามาดูพรีรันเนอร์ของเซลบอลเดี๋ยวผมจัดโปรโมชั่นพิเศษให้ครับ นี่แคปรูปแล้วก็ทักมาได้เลยนะครับขอบคุณมากครับผม